ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำป๊อบคอร์นง่ายๆนะคะทำทานเองที่บ้านนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะต้องมีข้าวโพดค่ะ เมล็ดข้าวโพดนะคะ เจ็ดสิบ กรัม มีน้ำมันพืชนะคะ นี่ก็ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ อันนี้เป็นผงชีสนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเราใส่ก็จะอร่อยขึ้นค่ะ ก็จะเป็นป๊อบคอร์นรสชีสนะคะในส่วนของผงชีสนะคะใส่ ยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะต้องเป็นหม้อนะคะ หม้อจะต้องมีฝาปิดแบบนี้นะคะ จะต้องเป็นหม้อที่มีฝาปิด แล้วก็อันนี้เป็นพายสำหรับคนนะคะ เป็นพายสำหรับคนอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เมนูนี้ง่ายๆ ค่ะ ทีนี้เราก็จัดการเทน้ำมันนะคะ ใส่ในหม้อ ข้าวโพดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือ เอาละ ทีนี้เราก็ตั้งไฟนะคะ ใช้เตาแก๊สนะ ใช้ไฟกลางนะคะ กลางไปทางอ่อนนะคะ อ่า เราปรับไฟกลางไปทางอ่อนแบบนี้นะ แล้วก็คนค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ คนให้เมล็ดข้าวโพดของเราเขาคลุกกับน้ำมันพืชให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะว่าเป็นไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ไม่ใช่ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวข้าวโพดเราจะไหม้นะคะ ก็เดี๋ยวจะรอให้น้ำมันร้อนก่อน แล้วก็จะปิดฝาหม้อค่ะ อ่า ตอนนี้น้ำมันเขาเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราสังเกตจากที่เขามีฟองอากาศขึ้นมาค่ะ น้ำมันเขาเริ่มร้อนแล้ว เราก็ปิดฝาหม้อได้เลยค่ะ อ่า ได้ยินเสียงกันไหมคะ ตอนนี้ข้าวโพดของเราเริ่มแตกแล้วค่ะเราจะรอจนกว่าเสียงแตกสุดท้ายนะคะ เราถึงจะเปิดฝาหม้อนะ เอาล่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดเตาแก๊สนะคะ ปิดเตาแก๊สได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะ นี่ ป๊อบคอร์นร้อนๆ หอมๆเลยค่ะ ทีนี้สำหรับใครที่จะทานเลยนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วทานได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้ถ้าใครจะทำเป็นอย่างป๊อบคอร์นรสชีสที่จะทำเป็นวันนี้นะคะ ก็แนะนำให้หากระปุกใหญ่ๆค่ะ แบบนี้นะที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็เราใส่ป๊อบคอร์นที่เราป๊อปเสร็จแล้วลงไปค่ะตรงส่วนเม็ดแข็งๆที่ไม่ได้แตกเราไม่ต้องเทเขาลงไปนะคะ เราเทเฉพาะที่เขาป๊อปแล้วเรียบร้อยนะ ที่มันเป็นเม็ดนะคะ เราก็เขี่ยเขาทิ้งไปก่อน อ่ะ ทีนี้ค่ะ ได้แบบนี้ละ ให้ก็จะใส่ผงชีสค่ะ ลงไป แล้วก็ง่ายๆเลย ปิดฝา แล้วก็จัดการเขย่าจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ป๊อบคอร์นรสชีสของเรา ง่ายๆนะคะ ทำทานเองได้ที่บ้าน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะจ๊ะ นี่ค่ะ ป๊อบคอร์นรสชีสหอมๆ ก็ลองไปทำทานดูกันจ้า